ครับผมสวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ
ก่อนจะรับชมคลิปกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ
ครับยันต์ชาแนลวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเนี่ยเมนูกับแกล้มนะครับ เมนูกับแกล้มนะครับวันนี้ยำไส้ครับ ยำไส้อ่อน วัตถุดิบเขาก็มีไส้อ่อนนะครับ จะยำไส้ตึงไข่เค็มไข่เยี่ยวม้านะครับ มะนาว ตะไคร้นะครับใส่ตะไคร้คนใดบ่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ มะเขือเทศ มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ หอมแดง พริกนะครับพริกเขียวพริกแดง ผักป้อมต้นหอม ขึ้นช่ายนะครับ ถ้าตั้งพะเยาบนห้องพักตำปืน ถ้าขึ้นช่ายนะครับ ผงนัวรสดีน้ำปลาร้านะครับ นี่ครับ วัตถุดิบแข็งปรุงเขา เดี๋ยวเขาเอาไส้ไปต้มกันนะครับ นำเสนอเมนู กับแกล้มนะครับ ยำไส้อ่อนนะครับ ครับผมท่านผู้ชม ถ้าท่านชอบคลิปการนำเสนอ ในคลิปนี้นะครับ ช่วยสนับสนุนยันต์ชาแนลด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ เดี๋ยวใส่ไปต้มกันนอ นี่ครับตอนนี้เอาต้มน้ำก่อนนะครับให้เดือดนะครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดเขาก็เอา ไส้นะครับ ใส่ไปต้มนะครับ ต้มใส่จะไคร้นะครับ ตับขาวนะครับ กับแกมกับเหมาะกับข้าวกับเยี่ยมครับ มักไข่มักมันนะครับ สุดยอดครับ ครับผมตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ เอาไส้ ลงไปเลยครับ นี่ ลวกต้มให้มันสุกๆขันสักกำนะครับ ระหว่างรอต้มไส้ให้สุกนะครับเราก็มาเตรียมน้ำยำนะครับ เตรียมเครื่องยำเขานะครับ มะเขือเทศพริกขี้หนูนะครับซอย เอารสจัดจ้านเลยครับ นี่เขาใส่ตั้งไข่เค็มตั้งไข่เยี่ยวม้า เอาแสบๆเลย น้ำปลาห้านี่ก็ขาดบ่ได้เด้อ แสบนัวแสบนัว ครับผมท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้ กดติดตามเพื่อยันชาแนลเด้อนะครับเป็นกำลังใจให้ยันชาแนลด้วยนะครับกดติดตามกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ยันชาแนลด้วยนะครับ ถ้าหากคนติดตามเพิ่มขึ้นก็มีกำลังใจขึ้นมาทำนักนะครับ จะได้มีกำลังใจเนี่ยคลิปต่อไปนะครับ ก็ก่อยผ่านไปเป็น เป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ ตอนนี้ก็ได้พันกว่า subscribe แล้วนะครับพันผู้ติดตามแล้วนะครับ ช่วยสนับสนุนให้ถึง สองพัน สามพัน ห้าพัน เป็นหมื่นนะครับ จะได้ไปถึงฝั่งฝันนะครับ นี่ครับเคี่ยงยำเขาครับ หอมหัวใหญ่หอมแดงพริกมะเขือเทศน้ำตาลปี๊บนะครับนี่น้ำตาลปี๊บ นี่มะนาวนะครับ
ต้น
เออกินมะนาวจู้น้ำลายปุน้ำลายแตกครับ อ่าเจ้า หอมครับมะนาวนี่
เกิดใหม่บ่ของมันเลย
นี่ครับเราคนให้เข้ากันครับผงนัวรสดีนะครับ น้ำปลาร้าแซ่บนัวแซ่บนัว เออสุดยอดครับน้ำลายแตกครับ เราใส่เข้าไปกลน ลาดใส่ไข่เยี่ยวม้าลาดใส่ไข่เค็มนะครับโอ้ตัวสุดยอด มะนาวก็ใส่ลงไปติ๊กๆครับ เติมน้ำต้มอุ่นให้น้อยนะครับ มันมีน้ำนะครับ คลุกคลิกคลุกคลิกนะครับ เอาละครับกับนี่กลนโคเรโคเรครับ บ่าวท่าบนสวานะครับโคเรโคเร นี่เนี่ยผักตำปืน ขึ้นช่ายผักชีต้นหอม ครับผมสวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับยันต์ชาแนลวันนี้ปะท่านผู้ชมเหมือนเดิมครับกับเมนู ยำไส้ครับ เป็นไส้อ่อนนะครับ ไม่ใช่ไส้ตันนะครับถ้าไส้ตันจะหวานนะครับไส้อ่อนนี่จะขมหน่อยนะครับ ยำยำใส่ ไข่เยี่ยวม่ากับไข่เค็มนะครับ มาเด้อครับ มาแซ่บๆด้วยกันครับ มีผักกับกับผัก สลัดนะครับ อ่าตัวยำสุดยอด เออพะเยาอากาศร้อนขนาดนะครับแดดเพ่งๆแก้ร้อนหน่อยนะครับ อ่า สุดยอด ได้อย่างเย็นๆกับจืดขึ้นมาหน่อยนะครับ สดชื่น ของต้องเข้ากับปั้นนะครับ มาเด้อครับ กินยำไส้อ่อนด้วยกันครับ อืม ไข่เค็ม อืมกลมกลม เพอร์เฟกต์สุดยอดครับ ใส่เขาติดยังไงนะครับ สุดยอด ก็น้ำยำมากครับ น้ำยำอร่อยมากๆเลยนะครับ สุดยอดเข้มข้นครับ กับข้าวกับหม้อกับแกล้มกับเยี่ยมนะครับ ไข่แดงไข่เค็ม มะเขือเทศ อ่า เหมาะ สุดยอดครับ ไส้กับเหมาะไข่กับเหมาะ เหมาะนี่คืออร่อยนะครับ เหมาะทำผักเหนืออร่อย ไข่เยอะมากครับ เออวันนี้แคนน้อยบอกใครเพชรนะครับ โอ้โหมันจะออกฤทธิ์ที่หลังก่อนนะ มันชอบออก ออกฤทธิ์ตอนบอลลูนเนาะ มันได้เพชรขึ้นมาก็เอาไปโยนครับเออวันนี้แคนน้อยกะ มาเด้อครับ ยำไส้อ่อนไส้ขมครับ อืม ไส้กับเงืดเงืด มา น้ำยำสุดยอดเลย เริ่มออกฤทธิ์ละ ความเผ็ดเริ่มมาแล้วครับ ไข่เยี่ยวม้าแล้วก็ไส้นะครับ กบสองเลย อืม อ่า อ่าสุดยอด ครับผมเรียบร้อยครับสำหรับคลิปการยำไส้นะครับ ไส้ขมไส้อ่อนนะครับ ไข่เยี่ยวม้าไข่เค็มนะครับรวมมิตรนะครับ ว่าอิ่ม มากครับ ครับผมเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวป้ากันคลิปต่อๆไปนะครับเป็นกำลังใจให้ยันชาแนลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
คลิปจบแล้วกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ